สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า นะคะ ก็มาทวนตัวเลขให้ท่านกลัวท่านจะลืมนะคะ บอกว่าเลขจะออกพรุ่งนี้แล้วนะคะ ออกพรุ่งนี้แล้วค่ะ ตัวเลขนะคะ เลขรัฐบาลไทยออกวันพรุ่งนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า วันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกห้า ค่ะ สาวดำก็เลยมาย้ำตัวเลขให้ท่าน กลัวว่าท่านจะลืมนะคะ ของอาจารย์แมวค่ะ การเสี่ยงโชค มีทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนค่ะ เราก็ดิ้นรนหาตัวเลข เพื่อที่อยากจะถูก อยากจะมีโชคมีลาภพอได้มีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องเสี่ยงโชคบุญวาสนาเราสร้างมาไม่เท่ากันนะคะ ในอดีตชาติเราก็สร้างไว้เยอะ แต่ในชาตินี้เราสร้างเยอะหรือเปล่านะคะ มันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับเราสร้างเนาะไม่มีใครทำให้เรา เราต้องทำเองค่ะ เพราะทำให้ซึ่งกันและกันไม่ได้ แม้แต่สามีภรรยากันก็ทำให้กันไม่ได้ ความดีความชอบก็ก็ก็ทำให้กันไม่ได้นะคะ เมื่อเราดับไปเนาะอ่ะ อันนี้เลขผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ เลขชอบอันไหนเอาอันนั้นเลยนะคะ ชอบใบไหนเอาใบนั้นค่ะ ย้ำให้แล้วนี่น้องเพ้นมาวันนี้นะคะหมาดๆเลยสี่หกสองล่างสองห้านะคะ น้องเพ้นนึกว่าจะไม่มาแต่แล้วไม่เห็นส่งอะไรมานะคะเพิ่งส่งปิ้งมาเมื่อกี้นี่นะคะ ตัวเลข ไม่ต้องไปเครียดปวดหัวนะคะ เราชอบตัวไหนซื้อตัวนั้น เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ แต่มันจะเป็นไปได้ไหมเพราะเราชอบซื้อ เพราะเราชอบซื้อก็จ้องแต่ว่าวันไหนจะถึงวันที่สิบหก <laughs> วันไหนจะถึงวันที่หนึ่ง ก็เป็นความหวังของทุกคนในในช่วงขณะเวลาที่บ้านเมืองอ่าเป็นแบบนี้ตั้งแต่เริ่มโควิดมาเลยค่ะ คนไม่เคยซื้อหวยก็ซื้อ คนไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อ เพราะนั่นคือความหวังนะคะ ปู่โคราชค่ะ เลขพ่อปู่แม่ย่าจะให้มามีแต่หางเดียวสองหางนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นเลขสูตรของแต่ละอาจารย์ค่ะ อันนี้อาจารย์ชุมแพเนี่ยก็เป็นเลขสูตรนะคะ เป็นเลขสูตรค่ะ นะคะเนี่ยปู่องค์อาจย่าดอกไม้เห็นไหมคะ จะท่านจะให้เป็นแบบเนี้ย นะคะสำหรับปู่ย่านะคะ ก็ถ้าเป็นสูตรก็ต้องหลายตัวแน่นอนค่ะ นะคะสูตรสาวดำค่ะ แคปไว้ไม่อะไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรแคปไว้นะคะได้โปรดกรุณาแคปไว้จะได้รู้ว่าเข้าหรือไม่เข้านะคะ อ่าแคปไว้ เกิดว่ามีตัวไหนที่ท่านไปชอบเอาตัวไหนชอบสักสองสามตัวท่านซื้ออย่างเงี้ยนะคะ มันก็ไม่แน่นะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนกันนะคะ อันนี้ที่สาวดำฝันเห็นพ่อท่านเสียไปอายุแปดสิบห้านะคะ ถ้าท่านอยู่ก็เก้าสิบแปดปีแต่ท่านเสียไปแล้วสาวดำก็เลยเอาศูนย์ใส่นะคะก็บอกกันตามตรงนะคะตรงไปตรงมานะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะบางงวดเราก็ถูกบางงวดเราก็ไม่ถูกนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลขสูตรของอาจารย์เลขลับแล้วก็อาจารย์พลกทมนะคะ สาวดำก็เลยเขียนใส่ใบเดียวกันที่จริงก็ไม่เยอะนะเนี่ยท่านก็ให้มา สามหางกับหกหางอยู่แล้วแหละสำหรับอาจารย์เลขลับ และอาจารย์ผู้ใหญ่ใจเย็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านที่ท่านให้มาน้องสาวดำแต่วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีท่าน มา อย่างผู้ใหญ่ใจดีอยู่ไหนนอกมัน นะคะ อันนี้เลขของอาจารย์แม่นะคะอุบลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้เลขพ่อปู่ปู่เจ๊กแล้วก็อามาอามา นะคะอาม่า <laughs> ค่ะ ตัวรุ่นแล้วแต่ท่านเคยให้ถูกมาทั้งนั้นนะคะแต่ถ้าเป็นเลขปู่เลขย่าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หางเดียวสองหางแค่นั้นแหละค่ะแต่ถ้าเป็นเลขสูตรเยอะค่ะ ย่าตะเคียนที่ท่านให้นะคะ ของหวยปู่ย่าก็จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะหางเดียวสองหางอย่างเนาะ นี่เลขปู่มหาชัยเพิ่งให้เป็นงวดแรกนะคะ เอ๊ะผู้ใหญ่ใจดีไม่เห็นน่ะเนาะ เออ ผู้ใหญ่ใจดีไม่เห็นแล้วเนี่ย เอ๊ะ เอา อันนี้เลขอาจารย์พลกทมนะคะ อืมอาจารย์ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีไม่เห็นยังไงสาวดำมาไปวางโอ้นี่ อืม ปู่โคราชหนึ่งนะคะ อาจารย์สอนะคะ <laughs> สั่นกับสั่นโพดอาจารย์สอ นะคะ อ่าเจอแล้วนะคะถึงว่าเราผู้ใหญ่ใจดี เจอแล้วเจอแล้วจ้ะ เอ๊ะแล้วผู้ใหญ่ใจเย็นอยู่ไหนเนี่ย ขอโทษนะเดี๋ยวสาวดำดูก่อน อยู่ อยู่ไหนน่ะว่าไม่ท่านมาแล้วนี่นะ ไปวางไว้ไหนโน่นนี่สาวดำเนี่ย อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะสถิติท่านเคยเข้าสามตัวตรงมาแล้วนะคะ สามตัวตรงสองตัวบนล่างอ่ะผู้เจ๊กนะคะ เป็นแล้วผู้ใหญ่ใจดีทีนี้หาผู้ใหญ่ใจ ผู้ใหญ่ใจเย็นอยู่ในเอ่ย แคปเลยนะคะ น้องเพ้นค่ะอ่าเจอแล้วนะคะผู้ใหญ่ใจเย็น นี่อาจารย์แมวนะคะ อาจารย์ชุมแพนะคะ ผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะอ่ามาครบนะคะมาครบนะคะ อันนี้สูตรสาวดำค่ะ พิจารณาไว้นะคะ อันนี้อาจารย์เลขลับที่ท่านตัดให้แล้วค่ะ ตัดให้แล้วนะคะ นี่แม่ย่าศรีดาจันทร์ค่ะ หมดเมื่อกี้นี่ท่านก็ให้ถูกนะคะ เลขตาเกี้ยงนะคะ สาวโคราชเพิ่งให้เป็นงวดงวดแรกนะคะ พ่อปู่ศรีสุโธท่านให้แปดเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าแปดล่าง ปู่เขาเขียวท่านให้ศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็แปดห้าสังเกตดูดีๆนะคะ สาวดำชอบมากเลยชุดนี้นะคะ นะคะ นี่เกิดสิ่งมหัศจรรย์นะคะ นี่พ่อปู่สามแปดแปดท่านนอนที่โรงพยาบาลนครพนม ท่านฝันท่านนิมิตได้แบบนั้นนะคะ เมื่อคืนนี้พ่อปู่ศรีสุโธ สาวดำฝันเห็นนะคะ ท่านมา ให้ตัวนี้ค่ะซึ่งตรงกันเป๊ะเลยค่ะแล้วท่านบอกว่าพรุ่งนี้ให้สาวดำหาข้าวหาน้ำหาผลไม้ให้ท่านฉันท่านบอกว่าท่านหิวท่านพูดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะสาวดำก็ไม่ได้ดูแลท่านจริงๆค่ะหลายหลายหลายวันเลยแหละแต่เป็นเดือนเดือนเลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะอันนี้สาวดำยอมรับค่ะ ว่าเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วเนาะ ทำไงพอสาวดำลืมจริงๆค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างก็เลย นั่นต้องกราบขอโทษเด้ออีพลอย ยังไงงวดนี้ขอให้เข้าเด้อ องค์พ่อปู่ศรีสุโธอนันตนาคราชยังไงก็ลูกขอ วันนี้ขอให้เข้าของพ่อปู่สามตัวตรง หรือจะเป็น สองตัวล่างเป็นเจ็ดเก้าบนก็เป็นหนึ่งเจ็ดเก้าอะไรก็แล้วแต่เด้อพ่อปู่เอ้ย ถ้าออกหนึ่งเจ็ดเก้าหรือหนึ่งเก้าเจ็ดนี่หรือว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ค่ะ สวนธรรมก็จะได้เดินหน้าได้ค่ะพ่อปู่สาธุสาธุสาธุจ้า ถ้าเลขไม่เข้า เอฟ ซี ก็ไม่มีเงิน ไม่มีปัจจัยส่งมาช่วยสร้างเนอะพ่อปู่ ถ้าบ่ถืองวดนี้ลูกก็ จะได้หยุดไว้ก่อนนะเด้อสวนธรรมนะอีพ่อเอ้ย